เรียนท่านประธานสภา ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ดิฉันสุภาพร สลับศรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคไทยสร้างไทยเขต 1 จังหวัดยโสธรนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอเมือง อำเภอไซโมน ตำบลกระจาย ตำบลศรีฐาน และตำบลทุ่งมน ท่านประธานคะ ดิฉันขอร่วมอภิปรายร่วมกับเพื่อนสมาชิกในญัตติเรื่องปัญหาน้ำท่วม และขอฝากข้อสังเกต ข้อคิดและ นำเสนอปัญหาพร้อมขอความช่วยเหลือนะคะจากรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาโดยมีรายละเอียดดังนี้ ประการแรกนะคะสภาพปัญหาของจังหวัดยโสธรนะคะเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำมีแม่ชีเป็นแม่น้ำสายหลักโดยหากจะเปรียบเทียบไปนะคะก็ไม่ต่างจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะคือจังหวัดยโสธรนะคะเป็นพื้นที่ปลายน้ำซึ่งเป็นพื้นที่รองรับน้ำ สุดจุดท้ายนะคะเพื่อเห็นภาพค่ะท่านประธานลุ่มน้ำอย่างที่ต้นทางจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็จะผ่านมาจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ผ่านมาจังหวัดยโสธรนะคะก็คือตำบลเดิดแล้วก็ตำบลดู่ทุ่งและสิ้นสุดนะคะลำน้ำยังโดยไหลลงสู่แม่น้ำชีที่บ้านแจ้งน้อยนะคะตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรซึ่งพื้นที่นะคะที่ได้รับผลจากปัญหาน้ำท่วมนะคะก็คือตำบลค้อเหนือนะคะถือเป็นแก้มลิงนะคะธรรมชาติที่น้ำต้องท่วมนะคะซ้ำซากทุกปีย้ำนะคะท่านประธานท่วมแบบซ้ำซากทุกปีแก้ไขมิได้สักทีนะคะเพราะถือว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะติดลำน้ำทำให้เกิดปัญหานะคะซึ่งประชาชนจังหวัดยโสธรประสบปัญหาณปัจจุบันนี้พื้นที่ตำบลค้อเหนือนะคะซึ่งประสบปัญหานะคะก็จะเป็นบ้านโนนหันบ้านดอนกลอยนะคะมีน้ำท่วมนะคะหลังคาเรือนนะคะประชาชนประมาณ30หลังคาเรือนประกอบกับพื้นที่นะคะการเกษตรนะคะเกษตรกรรมเสียหายประมาณ 5,370 ไร่นะคะดิฉันจึงอยากจะวอนนะคะฝากถึงรัฐบาลจัดงบดูแลนะคะพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนด้วย อีกทั้งเรื่องการประกาศนะคะพื้นที่ภัยพิบัตินะคะท่านประธานเพื่อให้ท่านตอบปัญหาความเดือดร้อนนะคะของพี่น้องประชาชนพื้นที่ไหนนะคะที่เข้าเกณฑ์โดยเฉพาะนะคะตำบลค้อเหนือหรือตำบลอื่นๆนะคะหรือพื้นที่อื่นๆนะคะควรเร่งพิจารณาประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อนส่วนปัญหาแก้ไขระยะยาวนะคะดิฉันขอความเมตตานะคะจากรัฐบาลช่วยสนับสนุนนะคะงบประมาณในการจัดทำถนนผนังกั้นน้ำนะคะความกว้างนะคะประมาณ4เมตรนะคะความยาวประมาณ2กิโลเมตรณจุดบ้านดอนยางนะคะตำบลค้อเหนือนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะดิฉันก็ ร่วมไปกอกทรายนะคะเพื่อป้องกันนะคะน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรนะคะซึ่งดิฉันหวังว่านะคะ จะได้รับความร่วมมือนะคะจากหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ ทำการสำรวจพื้นที่เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหาที่ซ้ำซากเหล่านี้ให้หมดไปนะคะ จุดที่2ค่ะท่านประธานที่ดิฉันอยากจะฝากนะคะก็คือตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะตำบลนี้ติดอยู่ฝั่ง ลุ่มน้ำชี ถือเป็นพื้นที่รองรับน้ำจากลุ่มน้ำยัง น้ำชีและก็ลุ่มน้ำลำทวนนะคะมีการรับมวลน้ำ ทำให้น้ำมีน้ำท่วมหนักทุกปี แต่ปัญหาที่พบคืออบต.เขื่องคำได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะคะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมค่อนข้างน้อยนะคะน้อยมาก เมื่อเปรียบเทียบกับภาระงานของอบต.เขื่องคำซึ่งต้องแบกภาระ รับผิดชอบนะคะดิฉันจึงอยากจะขอความเมตตาจากรัฐบาลและหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะสนับสนุนเพราะหากจะกล่าวไปแล้วนะคะพื้นที่ตำบลเขื่องคำคือพื้นที่นะคะที่เสียสละแบกปัญหานะคะเป็นแก้มลิงรับน้ำจากพื้นที่อื่นๆเกือบทุกปี จุดที่3นะคะที่อยากจะฝากนะคะ ท่านประธานถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือบ้านโนนรังนะคะหมู่11ตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะคะมีปัญหาน้ำท่วมเช่นกันค่ะโดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรนะคะได้รับผลกระทบทุกปีนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ เป็นบ้านขนาดเล็กนะคะ60หลังคาเรือนแต่มีพื้นที่การเกษตรนะคะได้รับความเสียหายประมาณเกือบ100 ไร่นะคะซึ่งค่อนข้างมากในพื้นที่นี้นะคะน้ำที่ท่วมไม่ใช่น้ำหลากนะคะแต่เป็นน้ำจากฟ้าคือน้ำฝนนะคะเพราะเป็นพื้นที่ที่ต่ำนะคะเมื่อฝนตกมาไม่มีทางที่จะระบายน้ำออกเพราะมีปัญหาเรื่องการขยายตัวนะคะของชุมชน รอบข้างนะคะขวางทางน้ำแต่สามารถแก้ไขปัญหาด้วยการทำช่องระบาย box culvert นะคะก็ได้หรือการสร้าง จุดสูบน้ำระบายลงคลองส่งน้ำนะคะของกรมชลประทานที่อยู่ใกล้นะคะจะได้ระบายลงสู่ลุ่มน้ำลำโพงนะคะหากเป็นไปได้นะคะก็อยากจะ วอนรัฐบาลหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะที่เกี่ยวข้องขอความเมตตานะคะลงพื้นที่นะคะช่วยแก้ไขปัญหาให้พี่น้องบ้านโนนลังตำบลกระจายด้วยนะคะและก็อีกปัญหาหนึ่งนะคะที่อยากจะฝากนะคะท่านประธานไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือปัญหาด้านสุขภาพนะคะทั้งด้านร่างกายและจิตใจนะคะของพี่น้องที่ได้รับปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นหาเรื่องด้านสุขภาพนะคะโรคมือเท้าเปื่อยนะคะบาดแผลจากการทิ่มตำนะคะอุจจาระร่วงนะคะตาแดงหรือโรคจากความเครียดนะคะเครียดจากข้าวของเสียหายเครียดจากผลผลิตการเกษตรได้รับผลกระทบกระเทือนนะคะก็อยากจะฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบให้ดูแลแล้วก็เยียวยาเรื่องพื้นที่ที่ได้รับผลการได้รับการเดือดร้อนได้นะคะสุดท้ายนะคะเมื่อสักครู่นะคะหรือเมื่อเช้านี้นะคะก็ได้ทราบข่าวว่า ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ทีมผู้ติดตามจะลงพื้นที่นะคะอุบล ร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็ยโสธรด้วยนะคะหากท่านนายกนะคะแล้วก็คณะผู้ติดตามพอมีเวลานะคะก็โปรดลงพื้นที่นะคะเขต1จังหวัดยโสธรนะคะซึ่งประสบปัญหาน้ำท่วมซึ่งจะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยโสธรด้วยค่ะขอบคุณท่านประธานมากค่ะ
ครับต่อไปขอเชิญคุณ